สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ มาดูขั้นตอนการสมัครเปิดบัญชี แล้วก็ยืนยันตัวตนของ ThinkMarkets นะครับ ก็ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนเนี่ยจะเข้ามาในหน้าลงทะเบียนนะครับ ให้เราเลือกประเทศนะครับก็ Thailand นะจากนั้นกรอกอีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขตัวเล็ก แล้วก็อักขระพิเศษนะครับ แล้วก็ให้ติ๊กถูก I understand นะครับ จากนั้นเนี่ยกดถัดไปได้เลยนะครับ พอกดถัดไปปุ๊บเนี่ยจะมาในหน้าของ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ให้กรอกชื่อนะครับนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ให้กรอกชื่อนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราว่าเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็กรอกไปได้เลยคำนำหน้าด้วยนะครับ ว่าคำนำหน้าของเราคืออะไรนะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปปุ๊บเนี่ย ทางระบบเนี่ยจะให้ยืนยันอีเมลนะครับ คือจะส่งรหัส ตัวเลข 6 หลัก นะครับ ให้ไปในทางอีเมล ให้ไป ยืนยันที่ในอีเมลของเราว่าตัวเลขดังกล่าวคืออะไร จากนั้นเนี่ยก็มากรอกลงในระบบนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็หมายเลขโทรศัพท์ของเราคืออะไร จากนั้นกดถัดไปได้เลย แล้วจากนั้นก็เลือกแพลตฟอร์ม แนะนำเป็น MT5 นะครับ MetaTrader 5 นะครับ ก็จะ เทรดง่ายนะครับ ให้เลือกเทรดเดอร์แพลตฟอร์มดังกล่าว แล้วก็เลือกประเภทบัญชีนะครับ มาตรฐานหรือ Think Zero นะครับ ก็เลือกสกุลเงินของบัญชีเป็น USD นะครับ แล้วก็เลือก leverage จากนั้นกดถัดไปได้เลยนะครับ พอกดถัดไปเนี่ยจะให้กดยอมรับ I confirm นะครับว่า ยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับ จากนั้นเนี่ยพอสร้างบัญชีปุ๊บเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ ให้ติ๊กกรอกโปรไฟล์ของคุณให้สมบูรณ์ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ติ๊กไปได้เลยนะครับ จริงๆ ขั้นตอนนี้คือเราจะไปฝากเงินเทรดเลยก็ได้ แต่ว่ายังไงสุดท้ายก็ต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ ก็ กดติ๊กให้กรอกโปรไฟล์ของคุณให้สมบูรณ์นะครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อนะครับ ก็มากรอกที่อยู่นะครับ สัญชาติไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ที่อยู่เนี่ยให้ใส่เองนะครับ ที่อยู่เราคืออะไรก็ใส่ตามจริงไปได้เลยนะครับ ว่าที่อยู่ของเรา เป็นอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ บ้านเลขที่นะครับ ถนนตำบลเมืองอะไรนะครับ รหัสไปรษณีย์ จังหวัดอะไรเนี่ยก็ กรอก ให้ครบถ้วนเลยนะครับ ให้ถูกต้อง ตามที่อยู่ที่เราอาศัยนะครับ ก็กรอกให้ถ้ามี 2 บรรทัดก็เขียนบรรทัดที่ 2 ถัดไปได้เลยนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ พอกรอกปุ๊บเนี่ยก็จะให้ติ๊กคุณเป็นพลเมืองหรือผู้เสียในภาษีในประเทศอื่นหรือไม่ก็ให้ตอบว่าไม่นะครับ จากนั้นก็กดถัดไปเราจะ มาติ๊กประสบการณ์เทรดนะครับ แบบสอบถาม 2 ข้อสั้นๆนะครับมีประสบการณ์เทรดอย่างไรกดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยระบบเนี่ยจะให้ มายืนยันตัวตนแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนก่อนยืนยันตัวตนเนี่ยต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราอยู่ที่ประเทศใดทุกประเทศยกเว้นสหรัฐอเมริกากดดำเนินการต่อได้เลย จากนั้นเลือกประเทศนะครับ แล้วก็เลือกเอกสารที่จะยืนยันนะครับ ก็บัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นก็อัปโหลดเอกสารเข้าไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ก็เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการยืนยันสมัครสมาชิก แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ